สวัสดีครับ เอฟ ซี สมชิต ชาแนล ทุกท่านนะครับ พาทุกท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการ
กำลังจะกลับครับกำลังจะกลับ
มา พบ
ไปที่ไปที่ด่าน
กับ คณะ ที่มาเที่ยว
นี่คือปี้ครับนี่นี่นี่คือปี้
ฝั่งลาว นะครับ อืมมาเที่ยวฝั่งลาว
บ้านเราเรียกว่าตั๋วนะครับ นี่ก็
ตัวรถนะครับนี่ตัวรถนี่
สถานที่นี้เขาเรียกอะไรคะไม่ใช่บขสนะเรียกให้ถูกนะคะ
ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าศาลาผู้โดย
ไม่ไม่ถูกค่ะไม่ถูกค่ะไม่ถูกค่ะ
<laughs> ก็อื่นยัง
เปิดคิ้วรถค่ะ
โอคิวเออ
คิวรถ คิวรถ
เอิ้นคิ้วรถค่ะ
ตรงนี้จะเป็นคิวรถนะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นคนลาวก็จะเรียกบกสบ้านเราจะเป็นคิวรถนะครับ
มันเล่าเล่าแทนนะ
เป็นคิวรถ นะครับ
บ้านเขาก็เอิ้นคิ้วรถ
อืม
สันว่าบอกภาษาลาวแทนเนาะคิวรถนี่
อ่า
คิวรถเนาะไปใช้
คณะของเรานะครับ ที่มา เราจะมาแบบอ่าไม่ ไม่เหมือนก่อนนะแต่ก่อนจะเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับอันนี้จะมา มาแบบเอ่อ เป็นรถทัวร์เนาะมารถทัวร์มาง่าย
คือจริงๆแล้วมาง่าย ทุกวันนี้
นะครับ
เราอาจจะไม่เคยมาแล้วเป็นห่วง
แต่ท่านท่าน
อืม
ทุกวันมาง่าย
มามาลาวนี่ง่ายกว่าที่คิดนะ
ง่ายง่ายนะครับ
นี่ค่ะประประทับ
ง่ายไอเป็นไอเรียก body pass ใช่ไหมเป็นเป็นบัตรผ่านแดนชั่วคราว border pass เนาะ border pass
ทำไงทำไงเขาทำไงเขาทำไง
โรงแรม
border pass เนี่ยแค่มีสำเนาประชาชนเนาะมีมีบัตรประชาชน
เข้าไปในแอปเข้าไปในแอปเลย
แล้วก็แอปหมอพร้อมนะครับแอปหมอพร้อมไปติดต่อที่ที่ ที่ด่านนะครับเขาก็จะ
กำลังกำลังถ่ายทอดสดอยู่
ทำออก
ขากลับต้องที่พักขากลับที่พักต้อง
ออกแบบตัวนี้มาให้
นี่
ประทับตาให้
อืม แต่ถ้าง่ายสุดก็จะต้องไปทำแบบ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตอันนี้จะง่ายสุดเลย
อันนี้นะคะนี่นะคะ
แค่ไปยื่น อันนี้ก็ประมาณนะครับ
นี้ผ่านแดนชั่วคราว
border pass ก็จะประมาณนี้
ค่ะ
นะครับเราได้เสร็จแล้วเราก็จะไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็จะปั๊ม
เข้าพักโรงแรมต้องประทับตาให้อันนี้โรงแรมประทับนะคะ
ปั๊มพอไปเข้า เข้าพักโรงแรมก็จะเป็น ปั๊มนะครับปั๊มตราว่าเราเราได้เข้าพัก
เข้าพักจริง
พักจริงอะไรจริงเพื่อไปยื่นให้กับ ตม.ลาวนะครับเจ้าหน้าที่ ชายแดนฝั่งลาว
ไม่งั้นเสียค่าปรับ
นะครับ อันนี้จะเป็น ร้านที่ ตั้งอยู่นะครับถ้าถ้าบ้านเรานะครับ ถ้าฝั่งไทยนะครับประเทศไทยเขาก็จะเรียกว่า ร้านของฝาก นะครับ ร้านของฝาก อ่าก็จะมี ของ ก็เหมือน เหมือนบ้านเรานะครับเหมือน เหมือนของฝั่งไทยนะครับ แต่ตรงนี้จะแตกต่างนิดหนึ่งเป็นกาละแมเนาะ
มันเป็นอะไรขนมเป็นขนมบ่
ขนมบ่ ขนมปาน
อืมอันนี้ขนมปังใช่ไหม
ขนมปาน
ปาดขนมปาด
ขนมปาดอ่าขนมปาดอืม อ่าลูกสาวเจ้าของร้านก็ใจดีใจดีนะครับน่ารักมาก อ่า
วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ได้ไปโรงเรียน นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าของร้านนะครับที่ทางคณะเราได้มาใช้บริการนะครับ อ่าบรรยากาศในระหว่างที่รอนะครับรอขึ้นรถทัวร์นะครับ ขึ้นรถทัวร์รถทัวร์นี้น่าจะเป็นรถทัวร์จากฝั่งไทยใช่ไหมฝั่งไทยอ่าเขาเขาจะมีตารางเวลาเนาะจะมีตารางเดินรถนะมีเวลาเดินรถ
ซื้อตั๋วซื้อตั๋วถ้าถ้าถ้าเก้าโมงไปถึงบ่ายสองครึ่ง
ตอนนี้ อืม
ค่าตั๋วเจ็ดสิบบาท
ตั๋วเจ็ดสิบบาท
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายหลังบ่ายอ่า
แมนเยอะ กำลังมาจาก
หลังบ่ายสองไปช่วงบ่ายจะเป็นเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อเจ็ดสิบห้าอ๋อก็แสดงว่าแพงกว่าห้าบาท
ค่ะ
ใช่ไหมแพงกว่าห้าบาท
ห้าบาท
ใช่ขากลับแพงกว่าห้าบาท
เจ็ดสิบบาทนี่ก็จะมีค่าธรรมเนียมอีกห้าบาท
อืม
ก็จะบวกค่าธรรมเนียมอีกก็
บวกค่าธรรมเนียมห้าบาท
เพิ่มอีก
อืมถือว่ามาครั้งนี้นี่ได้ประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับได้ประสบการณ์
สูง สูงมากเลย
ประสบการณ์อะไรบ้าง
สอนนักเรียน
<laughs> มามาเราเจอนะครับบรรยากาศประสบการณ์ประสบการณ์
ประธานได้ได้มามามาติดตามนักเรียนออกกลางคันครับ
<laughs> เออเป็นเป็นการเอ่ออะไรขับเคลื่อนนโยบายเนาะเดินอันนี้นโยบายเออสนองนโยบาย
เขาเรียกว่าตามน้องกลับห้องเรียน
<laughs> อ๋อ
ตามน้องกลับ
จะลงได้ไหมนี่
ไม่แต่แต่แต่
สมชิตชาแนลจะลงได้ไหมนี่
ที่สบายใจคือกระเป๋าตังค์นี่เราไม่ได้ไว้ในข้างหลังแล้ว
<laughs>
เราไปข้างหน้าแล้ว
อ่ะถือว่า
เดี๋ยวเจอ
เออกระเป๋าตังค์เราเราไม่พกกระเป๋าตังค์ครับ
ถือว่าคณะทัวร์คณะทัวร์ของเราก็เป็น
เราเราจะพกแบบนี้
เดี๋ยวเจอ
อ่าขี้เล่นนะครับอ่าขี้เล่นอ่ะก็ว่ากันไปตามประสบการณ์ความสนุกสนานนะครับ
ทำนี่นะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ๋อ
อันนี้อ่านว่าอะไรนี่
อ๋อ อ๋อเอออันนี้ลาวนะลาว
อันนี้ว่าเป๊ปซี่นะครับ
เป๊ปซี่
อ่าเป๊ปซี่เราจะเขียนยังไงครับจะเขียนยังไงนะครับ
เป๊ปซี่แต่ตัวหนังสือลาว
อ่า
ตัวหนังสือลาวอันนี้เป็นกะละเมใช่ไหม
ของฝากของฝากอ่ะเปิดดูครับเปิดดูมีอะไรน่าน่า
อ่าเปิดดู
เขาบอกว่ากะละแมลาวแต่แต่ไม่เหมือนบ้านเรา
นะเผื่อเผื่อให้ผู้ชม
เขาเรียกว่าขนมปาดขนมปาดของเฮา
นะ
เออเผื่อให้ผู้
ไม่มีไส้
อ๋อ
ชมได้
ด้วย มีไส้ถั่วเหลืองด้วย
โอ้
อันนี้คือกะละเมนะครับ
กะละเมลาว
ของฝากลาว
ขนมปาดใช่ไหมขนมปาด
สองห่อห้าสิบบาทครับอ่าลองดู
สองห่อห้าสิบบาทยี่สิบห้าบาทนะถ้าเป็นถ้าเป็นเงินไทยก็จะเป็นห่อละยี่สิบห้าบาทอืมน่ากินไหมรสชาติเป็นยังไงไม่ไม่เออยังไม่กล้า
อ่า
<laughs> ยังไม่กล้าชิม <laughs> เอออะก็ก็ถือว่าเป็นของฝากเนาะของฝากจากพี่น้องลาวนะครับพี่น้องลาวก็จะมีวัฒนธรรมอาหารการกินแตกต่างกันเนาะอย่างเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเราก็จะ
เรากินเฝอ
ไปกินเฝอเฝอนี่เป็นเป็นอาหารประจำชาติเวียดนามแต่ว่าเอ่อที่ลาว
กับข้าว ถ้าถ้าเป็นของไทยก็คล้ายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อืมที่ลาวเขาก็จะเอาวัฒนธรรมทางทางเวียดนาม
คล้ายก๋วยเตี๋ยว แต่จะ หนึ่งมันจะชามใหญ่สองมันจะใส่ผักเยอะ
อืม
รสอาจจะจืดๆหน่อยเนาะ
แต่ แต่แต่แต่ที่เราเอ่อแบบไม่คุ้นก็อะไร
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกอืม
ลองลุ้นว่าข้าวเปียกคืออะไร
ข้าวเปียกคืออะไรก็เลยลองดูแล้ว
สรุปแล้วเราลองมาดู
ลองแล้วลองแล้วข้าวเปียกก็จะเป็น
ก็คือคล้ายๆกับ อ่าก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บบ้านเราเนาะแต่แต่ไม่ใช่ข้าวต้มนะ
ไม่ใช่ข้าวต้ม
อ่า ไม่ใช่ข้าวต้มแต่บ้านเอ่อที่ที่ไทยเราเนี่ยจะเรียกว่าข้าวต้ม แต่ถ้าถ้าทางลาวนะครับทางพี่น้องลาวเขาจะเรียกว่า ข้าวเปียก เนี่ยข้าวเปียกก็ถือว่า ได้มาเรียนรู้ อ่าในเรื่องราวต่างๆนะครับ อ่าเป็นการ เป็นการ อ่ามา เติม เติมรสชาติชีวิตเนาะรสชาติชีวิต อ่าเราอยู่แต่ฝั่งไทยเราก็เห็นแต่ของไทย ไปที่ไหนก็เจอแต่คนไทย
เรามาแบบกลุ่มย่อย
อ่า
หาประสบการณ์เดินไม่มีพิธีการ
มาเองไม่มีไม่มีทัวร์ไม่มีอ่าไกด์อะไรมานะครับพวกเรามากันเอง มากันเองซื้อปี้อ่าซื้อปี้หรือซื้อตั๋ว เองทุกอย่าง อ่า อ่าเราจะไม่มีคณะทัวร์หรือมีไกด์ดูแลทั้งสิ้นนะครับเรามากันเองสนุกสนาน นะครับ
พอเด้อพอใหญ่เงา
พลอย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 ก็ไม่กลัวได้
พลอยคือหยังพลอย
ปวดใหญ่เงาเด้อ
พลอย พลอยก็ไม่กลัวเนาะ ไม่กลัว
พลอยคือไม้กวาดติ
แม่
เอาไม้กวาด
อ่า
จักบาทอะไรนี่
อ่า
ขายจักบาทอ่ะมันเป็นเป็นไทย
ไทย เด้อผมก็ได้
เท่าไหร่ครับเท่าเท่าไหร่
ไม่ไม่ได้ไปไทยดุลเลย
บ่
เออเออฝั่งนี้ถือสาวพัน
อ่าเป็น สาวพันอ๋อสาวพันกีบอ๋อสาวพันกีบ
อ่ะสามพัน
สี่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 สิบที่บอก
อ่าประมาณสี่สิบบาทเนาะสาวพันกีบประมาณสี่สิบบาท
เฮ็ดเองบ่
อ่าเป็นเป็น handmade เนาะ
พ่อพ่อเพิ่นเฮ็ดบ่ได้รับ
handmade อ่า handmade ทำมือนะครับเป็นของบ้านๆ
อ่า อยู่ อยู่วัดพังโน้นเห็นไหมออกฮอตทีวีพุ่นน่ะ
แม่นอยู่ฝั่งไทยน่ะเห็น
เออ
เอออันน่ะผู้บ่าซื้อผักกันซะ
แม่น
อันนี้พี่น้องลาวเอาไม้กวาดนะครับมาเสนอขายให้กับ
สวยสวยงาม
อ่าคณะทัวร์เราของเรา
คือ คือถ้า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 ถือไปฝั่งไทยได้ก็จะซื้ออยู่นะครับแต่มัน
ไม่ไม่อันนี้นอกจากจะมีประโยชน์ใช้กวาดได้เรายังยังหักมาเป็นจิ้มฟันได้อีกใช่ไหมไม่ได้ประธาน
อืม
แยกแก้วได้ดิ
เออแง่แก้วได้อีก
<laughs>
เออ
อ๋อมีประโยชน์หลายอย่าง
บ่เวลาไปเล่นสาวภรรยาเอาไล่ตีก็ได้อีกเนี่ย
โอ้เป็นเป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์
เอออุปกรณ์
<laughs>
เจ๊เอาตัวไหน
อ่ะ
หมดแล้วเจ๊เลือกเองเนาะ
เราบอกอารมณ์ควันมันงามกว่านี้อันสดๆเลย
ตอนนี้รถเอ่อรถที่จะพาพวกเราข้ามเอ่อไปที่
โอ้ อ๋อนี่นะ
ครูบ้านนอกครูบ้านนอก
ใช่ใช่
คล้ายๆกับรถครูบ้านนอก
เอ่อที่จะพาเราไปข้ามแดนตอนนี้มาแล้วเรารอรถคันนี้แหละ
อ๋อ โอ้
คือการมาครั้งนี้เราอยากอยากมาเรียนรู้วัฒนธรรมของ
ถ้าเป็นหน่วยใหญ่แท้
อืมอืมอืม
ประเทศเพื่อนบ้านของเรา
แกนะแก
ครับครับ
จริงๆแล้วเราไม่ได้มาเพื่อความสะดวกต้องนั่งรถแอร์ต้องมีอะไรที่เอ่อบริการเราแบบแบบแบบเต็มร้อยเนาะแต่เราอยาก
อืม โอ้ขอบคุณมาก
เราอยากจะมาเป็นวัฒนธรรมของของเราจริงๆเนี่ยเราเราสังเกตเอาดูดูดูรถคันนี้เออสังเกตเราเนี่ย
อ่า อันนี้ถ้าถ้าย้อนย้อนยุคไปที่ไทยก็ประมาณสักยี่สิบเนาะ
น่าจะ
ยี่สิบสามสิบปี
น่าจะประมาณสี่สิบปี
โอ้
ซึ่งทุกวันนี้ไม่มีแล้วในประเทศไทย
ไม่มีไม่มีในในไทยไม่มีอ่ะแบบรถโดยสารที่
เออแต่ เออแต่ฝั่งลาวเนี่ยเรา
ที่ขนของขึ้นหลังคา
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ยไม่มีเนาะ
ใช่แต่ฝั่งฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังอยู่เนาะ
อ่าอืมอืมเพื่อนบ้านเราก็ยังมีอยู่
ก็ ก็เราเราเราไม่ได้มาเปรียบเทียบอะไรแต่เราแค่ต้องการเห็นความแตกต่างมาดูวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับ อืม นี่แหละนี่แหละ นะครับ บางทีในเรื่องของความเจริญวัตถุก็ ไม่สามารถชี้วัดได้ในเรื่องของ
ได้ใช่ใช่ใช่
ความเป็นมนุษย์เนาะ
อืมแต่ความมีน้ำใจเนี่ยมันมัน
ความมีน้ำใจของคนลาวคน
ใช่ใช่
ฝั่งลาวเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ใจดีนะครับ
อืมฮึ
ยิ้มอ่ะคุยเพราะพูดเพราะ
ใช่ อันนี้คือว่าโดง
นะครับ เนาะโด
โดง
โดงนี่เขมร
อันนี้โดง
เมืองไทยบ่
<laughs>
อันนี้
อ่า
หน่วยจะจะบาทเนี่ย
สี่สิบห้าบาทคุณวะ
ฮะ
ห้าบาท
นี่ เฮ้ย
แพ้กับเมืองไทยตัวนี้
เอาบ่แพงเลยพี่
แพงกว่าเมืองไทยอยู่ เมืองไทยเขา
ซื้อเขาแล้วก็จ้างขึ้นอีกเด้
โอ้ นึกว่าเขาเจ้าของมาเอง
<laughs>
โอ้บ่แม่นนะ
ไม่
อ๋อ
เขาเจ้าของมาขาย
ไม่นี่นี่นี่
โอ
ทุกวันไม่ได้
้
นี่มันบดสวยนี่มันเป็นอย่างนี้
เป็นมะพร้าวอะไรครับนี่
มะพร้าวมันต้องมีเรียบแบบนี้นี่
เป็นมะพร้าว
อันนี้มันเป็นโรคไข้บอนี่
มะพร้าวธรรมดาธรรมดาใช่ไหม
นี่นี่นี่
อืม ผมชอบบรรยากาศของ พี่น้องลาวนะครับ
มีเคมีอย่าง
เขาจะเป็นแบบ ชีวิตแบบง่ายๆนะครับ อยู่ ตาม อ่า ตามชนบทเนาะถ้าเป็นฝั่งไทยเนี่ยจะเป็น ชนบทนะครับเวลา จะเข้าเมืองทีหนึ่งทีหนึ่งก็จะอาศัยรถโดยสาร นะครับ แต่ที่ประเทศไทยก็ เริ่มเริ่มหายแล้วแหละนะครับในเรื่องของ อ่าการนั่งรถโดยสาร เพราะว่า คนไทยก็จะนิยมซื้อ ซื้อรถยนต์ส่วนตัวนะครับเอาไว้สำหรับ เดินทาง ไปสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ แขวงเนี่ยเป็นภาษาลาวนะครับถ้าเป็น ไทยเราก็จะเรียกว่าจังหวัดนะครับ จังหวัดคำม่วน จังหวัดคำม่วนตั้งอยู่ ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนม นะครับ แต่แต่คนลาวเขาจะเรียกว่าท่าแขก เนี่ยเมืองเมืองที่อยู่ตรงนี้เรียกว่าท่าแขก
ท่าแขกคือนครพนม
ท่าแขก
ฝั่งนครพนม
ท่าแขกก็คือ
ตรงข้ามนครพนม
คมคำม่วน ครับ แต่แต่เขาเรียก
จังหวัดเขาคือจังหวัดคำม่วน
เขาเรียก อ่าจังหวัดคำม่วน
อำเภอท่าแขกคือเป็นอำเภอหนึ่ง
แต่อำเภอก็คืออำเภอท่าแขกแต่ท่าแขกก็คือคำม่วน
แขวงคือครับแขวงคำม่วนคือจังหวัดคำม่วน
<laughs> อ่า แต่แต่ถ้าเป็นเป็นที่ไทยเราเนี่ยก็คือจังจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมืองอ่าของเขาก็คือ
แผง
จังหวัด
แผง
คำม่วนเออแขวงคำม่วน
มันต้องเป็นแบบ
แผงคำม่วน
อำเภอท่าแขก
จอมพระ จังหวัดสุรินทร์อำเภอจอมพระอย่างนี้นะ
เมืองตะแขก
เออ
เท่ากับเรามาเที่ยวอำเภอเขานี่
อ่าไม่ไม่ ถามแล้ว ถามแล้วว่าตรงตรงนี้เนี่ย เป็น แขวงคำม่วน
เนี่ยเจะบริขาย
แต่ก่อนผมผมผมถามอยู่ว่าเอ๊ะแขวงคำม่วนอยู่ตรงไหนตรงนี้แหละเราเรียกว่าแขวงคำม่วน คือเขาเอาเอาอำเภอ เอาอำเภอมาเป็นแขวง เหมือนปากเซก็จะเป็นนครหลวงปากเซเฮ้ยเอ๊ะอะไร
พี่เราก็บอกฝั่งนู้น